สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูแนะนำอีกแล้วนะคะพริกหยวกยัดไส้เครื่องแน่นๆเลยค่ะ วัตถุดิบก็มีนะคะพริกหยวกหมูเนื้อแดงติดมันนะคะ กระเทียม รากผักชีพริกไทยเม็ด น้ำปลาซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือน้ำมันงานะคะ เพิ่มความหอมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปทำ รากผักชีก่อนเลยค่ะ หั่นรากผักชีละเอียดละเอียดนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่การก็จะไป เอาไปตำค่ะ เพื่อนๆนะคะ ค่ะเอารากผักชีที่เราหั่นไว้เมื่อครู่นะคะ ใส่ลงไปในครกนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย พริกไทยเม็ดค่ะเพื่อนๆนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ นะคะตำให้แหลกนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะตำให้แหลกนะคะ ตำสามเกลอแหลกแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่การพักไว้แป๊บหนึ่งเพื่อที่จะมาทำหมูค่ะหมูสับก่อนนะคะ เตรียมหมูสับนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลทราย ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ สุดท้ายก็สามเกลอเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ที่ตำไว้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เอามือเราเนี่ยแหละค่ะขยำเลยค่ะเพื่อนๆ ไปคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ เอาน้ำมันงาใส่ไปสักประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะขยำเลยค่ะ เสร็จแล้วพักไว้นะคะ พักไว้ก่อนแล้วเราก็จะมาทำตัวพริกหยวกนะคะ ขยำเข้าที่แล้วเราก็พักเอาไว้นะคะ นะคะเริ่มน่าทานแล้วค่ะ เห็นหมูคลุกนี่ก็ น่าทานแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาทำพริกหยวกกันเลยค่ะ ค่ะ กรีดตามยาวนะคะ แล้วก็เอาเม็ดออกค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆค่อยๆเอาเม็ดออกนะคะ วันนี้พริกหยวกของพี่การลูกใหญ่ ต้องใช้หมูสับเยอะเลย ลูกใหญ่มาก เอาเม็ดออกนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่กาญจน์ทำพริกหยวกเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่กาญจน์จะเอาไปล้างน้ำแล้วก็ แช่ด้วยน้ำล้างด้วยน้ำเกลือสัก1ช้อนโต๊ะนะ ใส่เกลือไป1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ล้างสัก2น้ำแล้วก็ ใส่กระชอนพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ วันนี้พริกหยวกของเราจะใช้หม้ออบค่ะ ไม่ได้ใช้ย่างนะคะ ใช้หม้ออบ พี่กาญจน์ใช้หม้ออบสมาร์ทโฮมนะคะ ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ เดี๋ยวอบอุณหภูมิที่ 180 องศาประมาณ 10-15 นาทีนะคะเพื่อนๆ พี่กาญจน์มี สูตรอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ถ้ามีหม้ออบยิ่งสะดวกใหญ่เลย ไม่ต้องติดเตาถ่านนะคะ เพื่อนๆค่ะ ลองไปอบดู ใช้เวลาไม่นานค่ะเพื่อนๆ เวลาอบนี่สัก 5 นาที เพื่อนๆก็เปิดดู ทีนึงนะคะ ไม่ต้องรอให้ครบเวลานะคะ เพราะว่าพริกหยวกเนี่ยเขาจะสุกเร็ว แต่ที่จะสุกช้าก็คือหมูที่เรายัดไส้เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ เราก็เอาพริกหยวกมายัดไส้หมูสับที่เราปรุงไว้เมื่อครู่นี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ไปในหม้ออบนะคะ วางเรียงในหม้ออบเลยค่ะ หมูสับของพี่กาญจน์วันนี้พี่กาญจน์ก็จะใส่เยอะๆเลยค่ะ แน่นๆเลยค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะวันนี้หอม หอมน้ำมันงาด้วยค่ะ พี่กาญจน์ใส่น้ำมันงาลงไปด้วย ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยอย่าบอกใครเลย พ่อบ้านต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่หม้ออบนะคะ แล้วเราก็ไปอบกันเลยค่ะ อบไฟ ใช้อุณหภูมิ 180 องศาประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ค่อยๆทยอยเปิดดูนะคะ ส่วนผสมเพิ่มรสได้ตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆ ชอบรสจัดก็เพิ่มได้ค่ะนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว พริกหยวกยัดไส้ของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ เดือดปุดๆเลยเนี่ย น่าทานมากๆเลยค่ะ